วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับเมืองที่อยู่ในจังหวัดนากาโน่นะครับนั่นก็คือ เมืองคารุอิซาวะนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีสถานที่ ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับแต่วันนี้เราพากันมาที่ย่าน โอ คารุอิซาวะกินซาสตรีทนะครับซึ่งเป็นถนนเมืองเก่า มีอาคารบ้านเรือนแบบสมัย ที่ยุโรป เข้ามารุ่งเรืองอยู่พักหนึ่งนะครับก็มีการ ทำให้สถานที่ต่างๆเป็นคล้ายๆเหมือนกับเมืองนอกเมืองนาแบบที่เขานิยมในยุคตะวันตกนะครับ ก็สองข้างทางร้านรวงต่างๆก็จะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ของที่ระลึก มากมายนะครับให้เราได้เก็บรูปถ่ายสวยๆหรือท่านใดที่เป็นสายชอบชิมชอบดื่มคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆอันนี้ บอกได้เลยครับว่าสวยงามแล้วก็มีสถานที่ที่ตอบโจทย์สำหรับท่านที่ชอบการนั่งคาเฟ่พักผ่อน ชิมขนมอร่อยๆนะครับแนะนำเลยครับที่เมืองคารุอิซาวะหรือย่านแหล่งช้อปปิ้งโอคารุอิซาวะกินซาสตรีทนะครับ ถนนเก่าคารุอิซาวะกินซ่าหรือที่เขาเรียกกันว่าโอคารุอิซาวะกินซ่าสตรีทนะครับเป็นส่วนหนึ่งของย่านคิว คารุอิซาวะนะครับเป็นเมืองคารุอิซาวะถนนสายนี้เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วครับแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบวินเทจ และร้านค้าที่เรียงรายตามสองข้างทางก็ เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับที่นิยมนะครับชอบมาถ่ายรูปถ่ายภาพกับบรรยากาศวินเทจก็มากันที่นี่นะครับก็จะไม่ผิดหวัง ร้านก็มีหลากหลายครับมีทั้งประเภทที่เขาขายทั้งของที่ระลึก ร้านอาหารคาเฟ่แบบที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นและท่านใดที่ชอบของหวานสไตล์แบบยุโรปผสมกับสไตล์ญี่ปุ่นที่นี่เยี่ยมมากครับ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับนอกจากคาเฟ่ร้านขนมอะไรต่างๆเนี่ยที่ตั้งของ โบสถ์ที่สร้างขึ้นโดยมิชชันนารีในสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเข้าไปถ่ายรูปถ่ายภาพได้นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ เหมาะกับเป็นถนนสายเดินเล่นผ่อนคลายนะครับไม่ พลุกพล่านจนเกินไปเดินแบบมีเสน่ห์สัมผัสได้กับบรรยากาศของเมืองนะครับร้านอาหารก็แหล่งรวมอาหารชั้นเลิศไม่ว่าจะเป็นโซบะ ยังมีร้านขายเครื่องดื่มต่างๆไว้บริการนะครับแล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ใกล้ๆซึ่งไม่ไกลมากนั่นก็คือ คาริซาวะเอาท์เลทนะครับถ้าเกิดท่านใด เดินจากที่นี่เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันได้อีกนะครับก็คือมีเอาท์เลทใหญ่นะครับ การเดินทางมาที่นี่นะครับก็มาได้หลากหลายถ้าเกิดเราไปกับทัวร์ก็ไปกับรถบัสอันนี้ก็สะดวกสบายแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ มาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับถ้าเกิดเราพักอยู่โตเกียวก็มาที่สถานีโตเกียวนะครับ มานั่งชินกันเซ็น มาลงที่สถานี karuizawa นี่ได้เลยแล้วก็ลงไปก็จะไปเจอกับเอาท์เลต karuizawa นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะนั่งแท็กซี่ก็มาอีกนิดไม่ไกล แต่ถ้าจะเดินก็พอได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องออกแรงกันหน่อยแต่ก็ไม่ไกลขนาดว่าเดินไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมาช่วงฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็นๆฤดูหนาวก็เดินน่าจะได้อยู่ถ้าร้อนที่ญี่ปุ่นก็ร้อนนะครับแต่ที่ผมทำคลิปนี้ก็เป็นช่วงต้นฤดูร้อนอากาศก็ยังพอได้อยู่ครับ 22-23 องศานะครับก็ยังเย็นๆสบาย ก็ เป็นวันเดียวมาเที่ยวได้ไปกลับนะครับจากโตเกียวออกมาเช้าหน่อยแล้วก็กลับค่ำๆนิดนึงก็ถือว่า มาเที่ยว ไม่ไกลจากโตเกียวมากนะครับก็นั่งชินกันเซ็นมาเที่ยวกันได้นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับโอ karuizawa Street Town นะครับเราก็ ชมคลิปนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เผื่อมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆหรือคลิปที่ทำไว้แล้วก็ไปย้อนดูคลิปเดิมๆได้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมสวัสดีครับ